เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนทำกรรมฐานไปแล้วเพี้ยน แล้วก็บอกว่า หมอ ที่บ้านสมเด็จเจ้าพระยา หมอหมู่นี้คนไข้ของหมอเนี่ยมาจากไหนมาจาก วิปัสสนาพระพุทธเจ้าปวดท้องเลยอะ พระพุทธเจ้าบอกไอ้นี่ไม่ให้ทำ ใช่ไหม เออแต่เราไปทำเองวิปัสสนาของพระเจ้ามันแก้บ้าแก้เพี้ยนแก้โรคประสาทโรคจิตใช่ไหม แล้วไปทำแล้วเป็นน่ะมันจะไปบอกว่าวิปัสสนาได้ไงล่ะ แต่หมอก็ไม่รู้เรื่องกรรมฐานไม่รู้เรื่องวิปัสสนาก็ซัดพระพุทธเจ้าไปเต็มเปาเลยนะ ถ้าพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนเนี่ยรับรองกินยาแก้ปวดท้องไม่เว้นแต่ละวัน ทีนี้รู้แล้วนะว่าทำยังไงมันเพี้ยน ถ้าเราอยากจะเพี้ยนก็ทดลองได้เพราะเรามีหมอประจำอยู่ <laughs>